โครงการรถไฟลาวเวียดนามที่เชื่อมโยงตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์ไปยังท่าเรือหวุงอาง จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะครับ และก็จะเริ่มการก่อสร้างไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านจันทรสิทธิไสยผู้สำรวจออกแบบแล้วก็พัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟลาวเวียดนาม กล่าวครับว่าหากทุกอย่างเป็นไปตามคาดการณ์นะ โครงการนี้จะเริ่มก่อสร้างในปลายปีนี้ หรือไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างช้านะครับโดยระยะแรกจะดำเนินการก่อสร้างในส่วนของชายแดนเวียดนามมาจนถึงเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ด้วยระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด กิโลเมตร ซึ่งจะมีการนำเงินทุนจากสถาบันการเงินสากลมาก่อสร้างในส่วนดังกล่าว โครงการดังกล่าวครับมีมูลค่าการลงทุนทั้งหมด ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระยะทางทั้งหมดตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว ไปถึงท่าเรือบุ่งอ่าง ระยะทาง ห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการลาวโลจิสติกลิงก์ทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ของรัฐบาลลาวและการพัฒนาประเทศ โดยการเปลี่ยนสปป.ลาวที่ไม่มีชายแดนติดกับทะเลให้เป็นประเทศที่เชื่อมโยงทางบก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์